โอเคครับก็วันนี้เนี่ยค่ำคืนของวันอาทิตย์นะครับเราจะมาพรีวิวฟุตบอลแล้วกันนะสักหนึ่งคู่สำหรับในช่องทางของ YouTube ครับใครที่เห็นคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้หน่อยละกันนะครับแน่นอนครับคู่ที่ผมจะพูดถึงประจำค่ำคืนนี้ครับจะลงเตะเวลาสามทุ่มตรงบ้านเรานะฮะจะเป็นคู่ระหว่างด้านเจ้าถิ่นอย่างเซาท์แฮมป์ตันครับจะต้องเปิดบ้านเจอด้านของอันดับหนึ่งของตารางอย่างหงแดงลิเวอร์พูลนั่นเอง โอเคครับเราไปเริ่มกันที่อันดับตารางคะแนนก่อนละกันนะฮะสำหรับลิเวอร์พูลเนี่ยแน่นอนว่าฤดูกาลนี้เนี่ยก็พี่แกเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ฟอร์มเล่นยอดเยี่ยมมากๆเลยนะจากการที่ลงเล่นไป สิบเอ็ด เกมนะครับในลีกเนี่ยพี่แกเพิ่งสะดุดแพ้เกมเดียวเท่านั้นนะแต่ว่าที่เหลือเนี่ยสามารถเก็บชนะไปถึง เก้า เกมครับแล้วก็ไม่หลุดเสมอไปหนึ่งเกมตอนนี้เนี่ยก็มีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนนนะฮะซึ่งต่างจากเจ้าถิ่นอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับเล่นไป สิบเอ็ด เกมเท่ากันแต่ว่าพี่แกเนี่ยแทบจะยังแบบหาชนะไม่ได้ดีกว่านะฮะจะมีชนะก็แค่หนึ่งเกมเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สี่ที่เหลือเนี่ยจะเป็นไปเสมอหนึ่ง หนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปถึงเก้าเกมเลยนะฮะพี่แกก็เป็นบ๊วยของตารางนะฮะส่วนในรายความพร้อมของทางด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับแน่นอนว่าวันนี้น่าสนใจนะนะพ่อหมีเนี่ยอลิสันเบเกอร์เนี่ยต้องรอเช็คฟิตและส่วนผู้เล่นตัวอื่นนะฮะที่มีความสำคัญในเกมเนี่ยที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ก็จะมีพวกด้านของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะรวมถึงด้านของดิโกโจต้าด้วยนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมก็ยังมั่นใจนะครับทางด้านกุนซืออย่างอาร์เนอ สล็อตครับน่าจะชุดที่ดีที่สุดนั่นแหละนะครับลงไปเจอด้านของเซาท์แฮมป์ตันนะครับโดยผู้รักษาประตูครับคาดการว่าน่าเป็นของคาริเออร์นะฮะแล้วก็ส่วนแผง back four นี้เนี่ยทางซ้ายครับอาจใช้เป็นด้านของทิมิคลาสนะฮะแล้วก็เซนเตอร์แบ็กเนี่ยซ้ายขวาประกบเป็นด้านของเวอร์จิลฟันไดกับทางด้านของโกนาเต้นั่นเองนะครับส่วนทางขวาครับเป็นด้านของเรอันแบรนลี่นะฮะแล้วก็กลางรับสองตัวเนี่ยเป็นด้านของเคอร์ติสโจนกับเอ่อ ก็เป็นแบ็กนะครับแล้วก็ส่วนแนวรุกวันนี้ครับสามประสานบวกกับกองหน้าหนึ่งตัวเนี่ยทางซ้ายเนี่ยใช้เป็นด้านของโคดี้กักโปครับตรงกลางเนี่ยเป็นด้านของโรบินิกโซบอสไลแล้วก็ทางขวาเนี่ยเป็นด้านของโมเมดซาร่านะครับส่วนศูนย์หน้ารับประตูนี้ครับใช้เป็นทางด้านของดาวินนุนเยสนะครับอาจจะถ้าดีอาร์สเนี่ยไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากก็อาจใช้ทางด้านของหลุยส์ดิอาร์สแทนนะครับแน่นอนครับว่าทั้งคู่เนี่ยกับการที่เคยเจอกันมาตอนที่เซาท์แฮมป์ตันเองนะครับลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนฤดูกาลก่อนๆเนี่ยนะครับส่วนมากเนี่ยก็ต้องเป็นลิเวอร์พูลนะครับที่มีผลงานให้ดูดีกว่ารวมถึงในรายการ เอฟ เอ คัพล่าสุดด้วยนะครับลิเวอร์พูลเองก็เปิดแอนฟิลด์สามารถชนะไปถึงสามต่อศูนย์เลยนะครับซึ่งผมดูแล้วอ่ะวันนี้เนี่ยบวกกับกระแสอะไรต่างๆด้วยนะครับยังมองว่าลิเวอร์พูลยังมีความที่น่าสนใจซะมากกว่าแหละนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็มองว่าตอนนี้เนี่ยถ้ามองถึงเรื่องอันดับตารางคะแนนประกอบไปด้วยนะครับอันดับสองเนี่ยเอาจริงนะอย่างทางด้านเชลซีเนี่ยตอนนี้ก็ไล่จี้มาแล้วนะครับห่างกันแค่สามคะแนนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลไม่ได้มีความกดดันอะไรนะครับเตะเป็นคู่แรกด้วยผมว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับน่าจะทำได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับยังมั่นใจครับแล้วก็ส่วนสกอร์ที่คาดคืนนี้นะครับเวลาสามทุ่มตรงคิดว่าลิเวอร์พูลนะครับน่าจะบุกไปเอาชนะด้านของเซาท์แฮมป์ตันได้ครับอย่างน้อยๆสองประตูมีเห็นแน่นอนครับ